ครับผมนายบุญชูมนทักษิณ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ตำบลเมืองใหม่ อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทราปิดหมู่บ้าน 3 เดือนเราสามารถอยู่รอดได้ โดยการน้อมนำเอาหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้โดยการ ปลูกพืชสวนครัว เลี้ยงปลาถ้าปลา มีเยอะเราก็สามารถแปรรูป จำหน่ายแจกจ่าย แบ่งปันคนในชุมชน
ผมเพาะลูกกบมาเลี้ยงเองครับ แล้วก็เริ่มจับขาย เพราะช่วงนี้ก็มันก็ขายทางออนไลน์อ่ะแล้วมีขายได้ทุกวัน เดี๋ยวพวกนี้ก็เป็นพวกมะนาว ผักพวกผักสวนครัว ปลูกไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือนเนี่ย สร้างความมั่นคง อาหารในครัวเรือนโดยไม่ต้องไปซื้อไปหา เพราะของเรามีพร้อมอยู่
ครับทำให้เราสามารถพึ่งพาตนเองได้และช่วยเหลือ แบ่งปันคนรอบข้างได้